อ้าวถ่ายแล้วเหรอโอเคถ่ายแล้วใช่ไหมโอเค เริ่มเลย นี่คือแมวครองโลก อี พี สี่ อี พี สี่แล้วเร็วเกิน หลังจากที่ได้แมว ไม่ใช่สิหลังจากที่สุ่มกาชามา รู้สึก ได้ตัวแข็งแกร่ง มาเต็ม ตัวแข็งแกร่งมาหนึ่งตัว เออ อ่า อ่า อืม เอออ่า อ่า เออเออปวดจริงๆเลย เอาละ ช่างเลยต่อ จะนะปิดผู้สอนแล้วก่อนแล้ว สอน ตันได้ถึงอันนี้ใช่ไหมได้ถึงพัน จะลำตันโอ้โห ก็ปล่อยแมวตัวโตมา ลองดู เดี๋ยวรอก่อน ปล่อยแมวนี่ไงได้แล้ว ตีบ้านเสร็จแล้ว ไม่ได้ลองทดลองนี้เลย มันก็เป็นแมวหุ่นยนต์ ไม่รู้ อุปสรรค ก่อน ปล่อยไป อ่า โอ้ ถ้ามันจะขนาดนี้ ปล่อย กองทัพออกไป ปล่อยมันออกไปปล่อยมันออกไปให้หมดเลย อือฮะ ไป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  เร็วๆ yes sir yes sir หยุดหยุดหยุด ต้องไปเล่นที่อื่นอีกแล้ว อุปสรรคมันก็เยอะจริงๆเลย อุปสรรคเยอะ ก็ต้องมาถ่ายข้างนอกแต่ มันจะมาเจอเสียงรถที่โคตรจะน่ารำคาญเลย เออ ผมควรเอาอันนี้ก่อนไหมตังค์แต่ เงินไม่พอ ไปประเทศอื่น แบบ เหมือนผมจำได้นะว่ามัน จะ แบบ ถ้าหมามันมาเยอะขนาดนี้นะเอาตัวแทงไปเลย โอเค มาถ่ายหน้าบ้าน เสียงต้องดังกว่าเสียงรถดิวะ อีกเสียงบ้า หน้างงเว้ย มันมีแต่หมา ผมว่าหลังๆถ้าเกิดเราโจมตีป้อมมันต้องมีอะไรโผล่มาแน่เลย โมนิจาด้วย เวล จำได้ถ้าเป็นเวล เวลอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ทำไมหมามาเยอะแปลกๆวะ เราจะพูดเลยว่ามีตัวอื่นไม่มีตัวอื่น ถ้าเกิดอัปเกรดเป็นเวล สามร้อย มันต้องมีตัวอะไรโผล่มาแน่เลย เป็นตัวรอซื้อแมวโจโจ้ได้เลย ไอ้เสียงรถเอ้ย ไม่ต้องมาพูดเลยนะว่า แบบ มาไม่ต้องมาพูดไม่ต้องมาเถียงอะไรทั้งนั้นเลยนะบอกไปก่อนเลยผมขายร้านขายของแล้วผมทำคลิป เออ จะไม่ทันแล้วใช่ไหมโอ้รู้สึกแปลกๆว่ะเลือดมันดูเยอะอะมัน มันต้องเพิ่มเวลาเพื่อไปซื้อตัวอะไรโหดๆมาแน่เลย ไม่หวังหรอกนะ นั่นไง ว่าแล้วมนุษย์โคตรเยอะเลยอ้อย เกลียดมนุษย์นี่ เตรียมตัวรอซื้อแมวโจโจ้ได้เลยราคาโคตรแพง ไม่แพงอ่ะเพราะว่าไม่แพงอ่ะไม่เหมือนแมว ไททัน หนึ่งพันสามร้อยบาทเฮ้ยได้แล้ว โอ้โห คิดว่าเก่งเหรอ ผมอยากจะยิงลำแสงใส่จริงเลยวะ <laughs> เออ ปล่อยสไตล์นะเราโห สมแล้ว โอ้โห กวาดเรียบเลยเหรอ สมแล้วที่โหดที่ขึ้นชื่อว่าโหด โอ้ย ตัวนี้ก็โหดเหมือนกันเนี่ย ต่อยต่อยรัวๆเลยเนี่ยดูดิตีรัวบ้านรัวๆแล้วก็จบไปอย่างง่ายดายโอ้โหเรียบร้อยแบตเหลือสิบสอง ช่างมัน อะไรเนี่ย จะบอกว่าตัวใหม่ ตัวนี้อ่ะ อืมไม่แนะนำให้ซื้อ คือแบบ กระเด็น เขาเรียกอะไรอ่ะ ถ้าเกิดมันกระเด็นทีเดียวปุ๊บมันจะตายเลยแล้วก็ เหมือนกับฮิปโปนั่นแหละ ที่แบบกระเด็นทีเดียวตายเลยไม่ใช่ไม่ใช่สิแบบกระเด็นหลายทีอยู่ คือแต่มันจะมี monster ตัวนึงที่มันตีทีเดียวถ้าเกิดมันกระเด็นทีเดียวมันก็ตายนะเหมือนกับไอตัวนี้เลยแต่ว่าไอตัวนี้เนี่ยมันจะกระเด็นแบบ เขาเรียกอะไร กระเด็นง่ายกว่าแบบ เช่นเจอตัวโหด ตัวโหด อะไรประมาณเนี้ย ตีไปทีเดียวแล้วก็กระเด็นแล้วก็ตาย แนะนำนะไม่ให้ซื้อ ใครที่ซื้อไปแล้วก็เสียใจด้วย ประเทศต่อไป ที่ไม่มีอะไรจะทำโอ้ย โอ้โห <laughs> ด่านนี่อีกแล้ว ต้องอาจจะมีใช้ใช้พลังพิเศษก็ได้นะแต่ว่า อาจจะมีใช้หรืออาจจะมีให้ใช้หรือไม่ใช้ มีหวังที่อาจจะใช้หรือว่าอาจจะไม่ใช้ได้ อาจจะเสียซีเรียลหรือว่าไม่เสียซีเรียลนั่นแหละ ต้องรีบซื้อแมวโจโจ้ให้เร็วที่สุดเลย ตัวนี้มันโหดมาก มันคือ แพทวิน ใช่ไหมมันจะโผล่มาในด่านนี้ใช่ไหมแพทวินแต่ทำใจจำได้นะว่ามันจะมาที่ด่านทะเลอ่ะ มันจะมาที่ด่านทะเลแบบ โอ้ด่านทะเลอ่ะ ไม่รู้ว่าเป็นทะเลที่ด่านนี้หรือเปล่า เกลียดมนุษย์เนี่ย ถ้าเกิดอยากไอ้นี่เร็วขึ้นก็น่าจะอัปเกรดไอ้พวกนี้ อัปเกรด พวกแมวหรือว่าอัปเกรดอื่นๆอะตอนช่วงแรกๆอะหลังๆก็จะโคตรจะง่ายเลย โอเคได้แล้ว มีตังพอ ใช่ไหม ไอ้พวกตัวธรรมดาดูไอ้พวกศัตรูถ่วงเวลาหน่อยสิวะจ้า ตรงเวลาหน่อยเอาตัวโคตรโคตรฮิปโปก็ได้ อย่าอย่านะ ไม่งั้นจะเจอไอ้ตัวนั้นอีกไม่เอาผมไม่อยากเจอมัน หรือไม่ก็ตีป่าเร็วที่สุดเนี่ยแหละ โอเคไม่ใช่แพนกวินแต่เป็นไอ้หมูป่านาโง่ ว่าแต่มันลืมอ่ะโจโจ้ผมแก้ทางตัวอะไรได้นะ โอเคเรียบร้อยมันตีหมูแน่เลย ไอเสียงรถนี่ก็เป็นอะไรสักอย่างแหละ มันตีหมู ผมมั่นใจมากมันตีหมู คือมันจะมีสมุดเล่มหนึ่งที่มันจะบ่งบอกมันจะบอกว่าเราไปเจอตัวอะไรมาแล้วไปเจอพวกศัตรูตัวอะไรมาแล้ว แล้วก็เหมือนจะบอกพลังของมันด้วยที่เราไปเจอมาเนี่ย โอ้โหเรียบร้อย หมูป่าตายอ่ะฮะเออเออ เออเออ ได้มาแล้วธง จากที่แมวมีแมวโจโจ้รู้สึก สบายแต่ว่า มันคุแต่ตาหลังๆมันไม่ค่อยไม่ค่อยสบายหรอกมั้ง ทำไมเวลามีเสียงรถทีไรมันจะชอบ ผมจะชอบแบบ พูดผิดตลอดเลย เสียงรถออกไปหน่อยดิ ผมนี่ก็บ่นอยู่เสียงรถอยู่ได้เอ้ย คนจะถ่ายคลิปลง YouTube แต่ก็ถ่ายไม่ได้ ก็มีแต่เสียงรถเนี่ย ผมเข้าใจนะ ถ้าเกิดทุกคนอยู่ในห้องที่มัน ห้องส่วนตัวนั่นแหละเช่นห้องส่วนตัว มันจะแบบเสียงมันจะไม่เข้าเลยอาจจะไม่เข้าเลยอะ แบบไม่มีเสียงอะไรเข้าแทรกเลย แต่เนี่ยขายของมันต้องอยู่หน้าร้านเปิด ประตูใหญ่ให้ลูกค้า เข้ามาซื้อของ โอ้ย ผมว่านะ มันต้องมีตัวอะไรมาแน่เลย เร็วๆอีก เวลหนึ่งก็เก้าร้อยแล้วโอ้ยจะกัดอะไรทำไม โอเค ต่อไปเวลหก จะไปเอาจะส่งแมวตัวนี้ไปก่อน ฮิปโปมาแล้ว โอเค แมวโจโจ้ได้แล้ว อะไรอีกเนี่ย เสียงนี้อีกแล้วเฮ้ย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  ทำไม เดี๋ยวนะ ตัวแท้งหายไปไหนหมดแล้ว มันจะเร็วเกินไอ้มันเร็วเกิน หยุดได้แล้วหยุดได้แล้วการมีเสียงเนี่ยขอส่วนตัวหน่อยได้ไหม เพื่อขอส่วนร่วมในการทำคลิปแบบเบาๆไม่มีเสียงแทรก คนอาจจะได้ยินเสียงพวก นู่นนี่นั่น ดังกว่าผมนะ แต่มัน ทุกคนอาจจะได้ยินผมพูดไม่ได้หรอก เสียง อย่างอื่นดังกว่านะไปโบยความผิดรถแล้วก็เสียงอื่นๆเลยไม่ต้องมาโบยเลย ผมพูดดังสุดแล้ว แบบ เออ โอ้โห โหดเกินตีแบบ นี่ฮิปโปแบบ แค่นี่ก็ตายแล้ว เรียบร้อยบาย ตัดคลิป จบเลยตัดจบเลย